สวัสดีครับ พบกับ Channel Gem Trick วันนี้ Gem Trick จะมาแนะนำเกี่ยวกับอัญมณีสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอัญมณีสังเคราะห์ที่ ชื่อดังนะครับ หลายๆคนก็จะรู้จักมันในนามของ CZ ทีนี้ CZ เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงหนึ่งในอัญมณีสังเคราะห์ที่มีหลากหลายประเภทนะ แต่วันนี้เราจะมาดูเรื่อง CZ กันก่อน ชื่อเต็มๆของ CZ เนี่ย คือ Cubic Zirconia นะครับ มันมี ประวัติมาเริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้ กระบวนการทำมันขึ้นมาเนี่ย มันทำมาจากผงของเซอร์คอน เซอร์คอนก็ เราจะรู้จักกันในนามของเพทาย ตัวเพทายเนี่ยมันจะเอามา ทำให้เป็นผง พอเป็นผงปุ๊บก็คือเซอร์โคเนียนะครับ แล้วก็ไปผ่านกรรมวิธี สังเคราะห์ อัดขึ้นรูปมันขึ้นมา กลายเป็น cubic zirconia หรือ CZ ตัว CZ เอง มีค่าความแข็งอยู่ที่ราว แปดถึง แปดจุดห้า ก็คือว่าแข็งมากนะ เป็นตัวเทียม เพชรที่ สวย สวยที่สุดในบรรดาตัวเทียมเพชรเกือบทั้งหมดที่เป็น ที่ตลาดเขานิยมเล่นกันนะ นะ ทั่วๆไปที่มีราคาถูกนะครับ ทีนี้มันจะสังเกตยังไงล่ะ วิธีดูมันดูยังไง ถึงจะรู้ว่าอันนี้คือ CZ มันก็จะมี ขั้นแรกวิธีการดูด้วยตาเปล่า อย่างแรกเลยนะ มองด้วยตาเปล่าไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรทั้งนั้น ตัว CZ เนี่ยมันจะมีความ เหลือบลุ้งประกายลุ้งมากกว่าเพชร ซึ่งเพชรเนี่ยมันจะไม่มีประกายลุ้งนะครับ อันนี้มันจะเป็นลุ้งขึ้นมาตามผิวเลย เป็นประกายวิ่งวังวิ่งวัง สีลุ้ง แล้วก็ หากเราจับดู เราถ้าเคยจับเพชรนะ กับจับ CZ เนี่ย ตัว CZ มันจะหนักกว่าเพชร ในขนาดที่ปริมาตรขนาดเท่ากันนะ CZ จะหนักกว่าเพชร หนักกว่าอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบเท่าตัวของเพชรน่ะ หนักกว่าเกือบสองเท่าอ่ะ จำง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าหากเรามีไอ้ตัวนี้ กล้องส่องพระเนี่ยแหละ นะ แต่นี้เป็นกล้องส่องอัญมณีเรียกว่าลูปนะครับ คูณสิบก็พอ คือตัวนี้ เราสามารถจับมันขึ้นมาดูได้เลย เพราะว่าด้วยความแข็งของมันเนี่ยก็คือ แปดถึง แปดจุดห้า เนี่ย มันจึง ไม่ค่อยทนต่อการสึกกร่อนเท่าไหร่ หากเทียบกับเพชรนะ หมายความว่าถ้าเรามีสองอันมีเพชรจริงอันนึง มี CZ อันนึง เอาไว้ด้วยกันนานๆ หรือใช้ไปนานๆในในเวลาที่เท่ากัน สมมติคุณใส่มาปีนึงใส่มาปีนึงเท่ากันเลยใส่เพชรปีนึงใส่ CZ ปีนึงเอามาดูได้เลย ตัวเพชรเนี่ย ตัวเหลี่ยมคมยังอยู่กริบคมกริบเลย แต่ CZ ไม่ ส่องดูตามเหลี่ยมตามคมเนี่ยมันจะมีการสึกหรอ การกร่อนสึกกร่อนจากการใช้งาน แล้วก็ จุดสังเกตที่ หลักๆเลยถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขึ้นตัวเรือนนะ หากคุณได้มาเป็นเม็ดๆเลย เดี๋ยวผมวาดให้ดูสักครู่หนึ่ง อ่าให้คุณสังเกตตรงนี้ หากมันเป็นทรงนี้นะ สังเกตที่ด้านล่างมุมแหลมเนี่ย ตรงเนี้ยมันเรียกว่าพาวิเลียน นะครับ ถ้าเป็นเพชรเนี่ย มันจะแหลมอยู่ตลอดเวลาของมันเลยแหลมอย่างนั้นน่ะ ถ้าไม่ตก <laughs> กระทบอะไรนะ มันก็จะแหลมแบบแหลมคม คมนะครับ คุณดูมันจะคมแบบคมแบบสะดุดตาเลย แต่ CZ ไม่ CZ ถึงต่อให้มันเป็นเม็ดมาแรกๆ มันก็ไม่คมอยู่ดี มันจะมีความมนความทู่อะไรของมัน คมไม่เท่าเพชรนะ นี่ก็จะเป็น step การดูแบบ เบื้องต้น ของ CZ ง่ายๆนะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยแหละ อ่ะ จริงๆแล้วมันมีหลายสีนะครับ มันมีเกือบทุกสีเลยตัว CZ เนี่ย มีตั้งแต่สีขาวเหมือนเพชร ไปถึงสีอื่น สีม่วง สีเขียว สีเหลืองอะไรมันก็มีครบหมดนะครับ มันอยู่กับเรามานานแล้วนะ ก็อย่างที่บอกถ้าผมจำไม่ผิดก็นู่นน่ะ ตั้งแต่คริสตศักราชที่หนึ่งเก้าเจ็ดสามน่ะ ที่คนพบมันขึ้นมา อันนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อ่า อันนี้คือ CZ นะครับ เป็น ตัวแสบอันดับต้นๆในตลาดของเมื่อราวๆ สิบกว่าปีที่แล้วครับ ใครเห็นก็ว่าสวยว่าเพชรทั้งนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีตัวเทียมเพชรตัวอื่นที่ ที่น่ากลัวกว่า CZ นะ ก็พวก ซี วี ดี อย่างเงี้ย โมอีสอย่างเงี้ย อันน่ากลัวสุดก็ต้องเป็น ซี วี ดี แหละ แต่อย่าไว้คราวหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำให้รู้จักมันครับ ไม่รู้ว่ากล้องผมจะจับเห็นหรือเปล่านะ คุณจะสังเกตดูนะ มันจะมีความเป็นประกายรุ้งแบบแพรวๆอะครับ ประกายรุ้งมันจะเตะตามาก ถ้าคุณเคยเห็นเพชร เพชรมันจะไม่รุ้งขนาดนี้ เพชรมันจะวิบวับวิบวับนะ เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับนั่นแหละครับ มันวิบวับแบบนั้นเลย แต่มันจะไม่รุ้งขนาดนี้ ส่วนตัว CZ เนี่ยมันจะไม่วิบวับขนาดเพชร แต่ความเป็นเหลือบรุ้งของมันเนี่ยแพรวๆ สวยงามเลยล่ะ ก็ต้องจำไว้ว่าหลักง่ายๆคือ หนึ่ง มันมีความเหลือบลุ้ง สูงมาก สอง มันหนักกว่าเพชร ในขนาดที่เม็ดเท่ากันมันจะหนักกว่าเกือบเท่าตัวเลย นะครับ แล้วก็สาม ตัวเหลี่ยมตัวคมอะไรของมันต่างๆเนี่ย ถ้าถูกใช้งานแล้วมันจะมีความสึกหรอมันจะไม่คม แต่ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใช้งานก็ดูที่ pavilion นะครับ pavilion มันจะ ไม่แหลมเฟียบมันจะทู่ๆมนๆอือฮึ อันนี้ก็ต้องลองจับดูหลายๆเม็ดเทียบกันนะ เอาเพชรแท้มาเทียบกับ CZ ดูว่า เหลี่ยมคมมันเป็นยังไง ที่ผมบอกว่ามันไม่คมเท่าเนี่ย ดูยังไง ถ้าคุณได้สังเกตได้จับดูคุณจะ เข้าใจเลยว่ามันต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย ความคมมันจะต่างกันลิบลับเลย นะครับ โอเค สำหรับ CZ เบื้องต้นน่าจะมีเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับตัวอัญมณีเทียม ตัวอื่นๆอีกนะครับ มีเพียบเลยหลายชนิด แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ กับ Channel Gem Trick สวัสดีครับ